ฟ้ามีตาขอเสนอตอน เรื่องของเขาเราต้องเกี่ยว ออกอากาศวันเสาร์ที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเรื่องราวของวุ้น สาววัยรุ่นที่มีครอบครัวที่น่ารัก โดยมีแหววและทัพ เป็นพ่อและแม่ แหววเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายเรื่องของครอบครัว และตัวแหววเองก็ไม่ยุ่งเรื่องของใคร ซึ่งแตกต่างจากทัพและวุ้นที่มีนิสัยเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างมากกว่า วันหนึ่งทัพและวุ้นสังเกตว่ากิตติและเบลที่เป็นเพื่อนบ้านข้างๆ มีท่าทางแปลกๆ ไม่ใช่เป็นพ่อลูกกันธรรมดา ทั้งสองจึงคอยจับตาอยู่เรื่อยๆ จนทำให้ได้รู้ว่ากิตติกักขังหน่วงเหนี่ยวและทำร้ายร่างกายเบล เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามชมละคร ฟ้ามีตา ออกอากาศวันเสาร์ที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า
ฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน